ด้านหลังจะเห็นไม่หมดนะด้านหลังเข้ามาข้างหน้าเข้ามาใกล้ๆกันเลยครับเข้ามาด้านหน้าเลยครับ ครับ ไม่ต้องยืนแถวครับเป็นกลุ่มได้เลยครับเป็นกลุ่มได้เลยครับ อะไรนะเป็นโค้งเลยครับเป็นโค้งตัวยูอย่างนี้ก็ได้จะได้เห็นกันทุกคน เดินเลยไหมฮะเดินเลยนะฮะ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ เพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่ที่สนาม ที โอ ที Stadium ครับเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วจะต้องอยากมาเล่นมาร่วมกิจกรรมของเราเพราะว่าเรานำทุกคนนะครับที่ชมบรรยากาศนี้มารู้จักกับทัพนักกีฬาทั้งสามทีมประกอบด้วยทีมอินฤดีแบงคอกประกอบด้วยทีมกกตนะครับสำนักงานกกตและทีมสำนักงานอัยการนะครับเราทุกคนเนี่ยนะครับมาทำกิจกรรมเพื่อรักษาสุขภาพของเราให้แข็งแรงอย่างเดียวไม่พอเราจะทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ส่งต่อสิ่งดีให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยเราจะทำอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของตัวแทนทั้งสามทีมกันครับมาเริ่มต้นกันที่ทีมอินฤดีแบงคอกก่อนครับ หลายๆท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตาหรืออาจจะยังอาจจะคลับคล้ายคลับคลาขอเสียงตบมือต้อนรับอดีตทีมชาติไทยครับท่านคือใครครับผม
ครับสวัสดีครับผมวีรพงษ์เพ็งลีครับ
โอ้โห
ก็ มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับได้มาร่วมออกกำลังกายนะครับผูกมิตรนะออกกำลังกายนะเป็นวัยวัยที่เราก็กำลังกำลังออกกำลังกายนะก็ดีที่สุดนะครับ
ครับ ครับ
การออกกำลังกายก็ยินดีที่ได้มาร่วม
ครับ
นะ กับทุกทุกท่าน
ครับผมแล้วเรามีเป้าหมายที่จะนอกจากออกกำลังกายแล้วเนี่ยเป้าหมายที่จะเราจะเดินหน้าและขับเคลื่อนไปด้วยกันคือการพัฒนาสังคมนะครับเรามีแนวทางมีวิธีการยังไงบ้างครับเพื่อจะให้แบบหลายๆคนที่ชมดูดูอยู่ตอนนี้อยากจะร่วมกิจกรรมด้วยได้อย่างนี้ครับ
ก็เพื่อเป็นแนวทางประชาชนหลายๆหลายๆคนที่ยังไม่ได้ออกกำลังกายนะ
อืมครับ
เชิญชวนชักชวน
ครับ
มาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือร่างกายออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ออกกำลังกายเป็นเป็นยาวิเศษที่ร่างกายที่เราต้องการนะนอกนอกเหนือจากสิ่งต่างๆดีที่สุดคือการออกกำลังกาย
ครับ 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 ครับแล้วผมไม่อยากจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วอายุนะฮะถ้าทุกท่านรู้ความจริงเนี่ยเมื่อเทียบกับบุคลิกภาพการเล่นฟุตบอลในสนามเสน่ห์ของท่านที่เล่นในสนามเนี่ยจะบอกได้เลยว่าอายุ สามสิบ สี่สิบ นี่อายเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวขอพลังของทีมอินฤดีแบงคอกดังๆสักนิดหนึ่งหนึ่งสองสามแล้วอินฤดีพร้อมกันนะฮะ หนึ่งสองสาม เย้ สุดยอดครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เพื่อนๆครับอีกหนึ่งทีมที่มีผู้บริหารสำคัญของประเทศชาตินะครับก็คือสำนักงานกกตมาร่วมกันทำกิจกรรมแล้วก็ อยากจะสนับสนุนให้ทุกคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียวไม่พอเราได้ช่วยสังคมมาเยอะแยะมากมายวันนี้ผมขออนุญาตนะครับแนะนำให้ท่านได้รู้จักท่านวีระยี่แพท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและสมาชิกทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านรองครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทีมชั้นนำของสังคมเนี่ยท่านรองอยากจะฝากอะไรถึงนักกีฬาทุกคนด้วยและรวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านด้วยครับ
ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทีมอินฤดีนะครับทีมอัยการที่มาร่วมกันออกกำลังกาย
ครับผม ครับ ครับผม
เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นการสร้างความสามัคคี
ครับ
ครับแล้วให้เกิด ความรัก
ครับ
ความปรองดองกันแล้วก็จะได้เชื่อมสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงาน
ครับ ครับผมครับแล้วก็ในนามของสำนักงานกกตเองเนี่ยอยากจะขอบคุณนะครับทั้งทีมอินฤดีแบงคอกแล้วก็สำนักงานอัยการที่ไม่ใช่แค่วันนี้วันเดียวเราจะมีกิจกรรมดีๆอีกอนาคตข้างหน้าแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมกันทำยังไงบ้างเช่นสังคมกิจกรรมที่กกตทำกันอยู่ครับผม
คือในการทำงานเนี่ยก็คือต้องมองว่าทุกคนเนี่ยประชาชนพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็มีความสำคัญที่ต้องเชื่อมโยงกัน
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือกันเพราะว่ายังมีปัญหาหลายๆอย่างในสังคมเนี่ย
อืม
ที่ที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่
ครับ
ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราต้องมาร่วมกันช่วยกันทำได้นะครับ
ครับ ครับผม ครับผมโอเคครับชัดเจนนะครับทุกคนครับแล้วก็นี่ครับ
กัปตันได้กัปตันได้
พี่น้องนักกีฬาฟุตบอลของเราทุกคนจากสำนักงานกกตก็พร้อมจะสนับสนุนพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมไปด้วยกันขอพลังเสียงกกตแข้งทองนะครับหนึ่งสองสามกกตเย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เพื่อนๆครับมีหนึ่งทีมสำคัญมากๆนะครับแล้วก็วันนี้ หลายท่านคงไม่อยากจะเชื่อเลยใช่ไหมว่าที่ข้างหลังผมนะครับหนุ่มหล่อหน้าตาดีเหล่านี้คือท่านอัยการของประเทศไทยครับเพื่อนๆครับอ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับใครจะเป็นผู้แทนเอ่ยโอ้โหนี่ใครจะเชื่อว่าท่านเป็นอัยการแล้วนะฮะตอนนี้
ครับผม ครับผมเกียงศักดิ์ธีรพัฒนะนะครับในนามอัยการผู้ช่วยรุ่น
ครับ
หกสิบเอ็ด นะครับก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มาร่วมเตะฟุตบอลออกกำลังกายกัน
ครับ อืม ครับ
นอกจากเราจะสร้างร่างกายภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงพร้อมสู้กับโรคภัยต่างๆนะครับเรายังได้มารู้จักพี่ๆทั้งของกกตและก็พี่ทีมต่างๆนะครับเพื่อเราจะสร้างความรู้จักความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อพัฒนาสังคม
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
หรือว่ามีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันเพื่อพัฒนาสังคมดูแลสังคมด้วยกันต่อไปครับ
อืมโอ้โหยอดเยี่ยมเลยครับเพื่อนๆครับผมเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนอยากจะได้คำคำตอบนี้แน่นอนมีเคล็ดลับอะไรครับทำไมถึงหน้าตาดีอย่างเดียวไม่พอเก่งเป็นอัยการได้ด้วยเนี่ยทั้งพี่บอลรู้สึกไงบอกหน่อย
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาร่วมนะครับ
เออ
ก็ในนามอัยการก็ยินดีนะครับ ถ้าเกิดมีงานการกุศลที่ไหนก็ทีม
เออ ขอบคุณทีมอัยการหนุ่มหล่อครับโอ้โหขอบคุณมากครับเดี๋ยวเราทุกคนมารวมพลังกันแล้วถ่ายรูปแล้วก็สื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับแบ็กกี้ของสี่ครับ รายงานข่าวกีฬา ตอนนี้ก็อยู่ที่สนาม ที โอ ที แจ้งวัฒนะครับ เกมในการแข่งขัน ตอนนี้ครับ ทีม VIP กกต แล้วก็ VIP อินฤดีนะครับ กกตนี่เสื้อสีเหลืองนะครับ อินฤดีนี่ทีมเอ่อเสื้อสีแดงนะครับ นำทีมโดยแจ็คชาบูฮะนี่เบอร์สองฮะ <laughs> โอเค <laughs> แล้วก็เปิดร้านชาบู <laughs> ก็เลยได้แจ็คชาบู <laughs> ผู้จัดการทีม
ตอนนี้ผมกลายเป็นแจ็คชาบูไปแล้ว
แจ็คชาบู <laughs> ฉายา เอ่อ คู่แข่งอุดเป็นต่อชาบู <laughs> เอาละครับกกตได้ลูกเปิดมาปีขวาครับ
โอเคล็อกไว้พี่
แบงค์ครับ อันนี้แบงค์ร้อยทีมนะครับ
แบงค์ร้อยทีมใช่
กกตเอ่อ
ร้อยสโมสรร้อยสโมสร
<laughs> ไปทุกทีมนะครับแบงค์ เอ่อ อันนี้ก็เป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกกตนะฮะ อินฤดีนะครับ สนามซ้อมก็จะอยู่ที่เก๊กคูนะครับหลักๆใช่ไหมฮะผู้จัดการ สนามเก๊กคู เพิ่มสิน สนามซ้อมนะครับหลักๆนะฮะ อาจจะไปติดสมานบ้างนะฮะก็แล้วแต่ จะนัดกับทีม กระชับมิตรคู่ต่อสู้นะครับ
พี่บอลมาร์คตัวหนึ่งพี่บอลพี่บอล
ทีมกกตฮะได้ลูกนะครับ เปิดมาปีขวา มาเจอแบงค์ แบงค์ได้บอล แบงค์กระชาก กกตโยนเข้าไปข้างหน้า วี พี กกตซัดออกข้างไปครับข้างหลัง ครับอินฤดีแบงคอกนะครับได้บอลตรงกลางครับมองหาเพื่อนครับเปิดมาตรงกลาง อินฤดีแบงคอก กกตตัดได้นะครับชุลมุนนะครับได้บอลนะครับ อินฤดีเปิดบอลไปหน้านะครับ ทีมอินฤดีนะครับผมครูปรีชาฮะเบอร์ยี่สิบสองครูปรีชาเปิดไปครับยิงครับโอ้เซฟออกข้างหลังยังไม่ออกครับ อ่าออกไปแล้วนะครับ ครับ ครูปรีชาซัดเต็มข้อเลยครับ <laughs> รอหมดจะรูนมาอยู่ <laughs> ครูปรีชามารอแล้ว โอ้ซัดซัดเต็มข้อ <laughs> นี่สายตาสายตาผมไม่พลาดเพราะผมอยู่สภาโจ๊กมาผมมีคนคัดคนหน้าเหมือนเนี่ยมองปุ๊บรู้เลย
เหมือนคนดังคนไหนนะ
<laughs> รู้เลยเออเซนส์มันบอกเลยปึ้งเลย
วันนั้นไอ้แจ็คบอกว่าดุ๊ก เอา ครูปรีชาลงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อตัวไปออกงานอีเวนต์นะแจ็คซื้อตัวครูปรีชา
โอเคได้เลย ใช่ นิดเดียวนิดเดียว
ครับ อินฤดีแบงคอกยังได้ลูก corner อยู่นะครับตอนนี้ ฮะ อินฤดีแบงคอกนะครับกำลังจะโยน ลูก corner นะครับ โยนไปไม่ถึงนะครับกกต VIP กกตครับเปิดมา ครับยังไม่อยากเล่นครับรอเคาน์เตอร์หลังครับ <laughs> เล่นไปก่อนครับ ครับเปลี่ยนบอลนะครับอ่า อินฤดีแบงคอกนะครับได้ลูกทุ่มนะครับ อินฤดีแบงคอกยังได้ลูกตรงกลาง
ไปทางไปทางไปเข้าไปทางไป
เคาะไปคืนหลังไปนะฮะ
พี่เอกยืดไปเลยพี่พี่อ้วนยืดไปเลยอ่า
อ่า ถ่ายบอลนะฮะ
ยืดไปเลยนี่
อินฤดีแบงคอกถ่ายบอล
พี่เอกค่อยๆลากไป
ตรงกลางครับครูปรีชาครูปรีชาครับมองหาเพื่อนเปิดเป็นนะติดนะครับ กกตตัดได้นะครับ อินฤดีแบงคอกตัดคืนหลังไปนะครับ
พี่อ้วนให้ใกล้ๆก่อนมันเสียง่ายไปทางไหนพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเอาตัวใกล้ๆ อ้วนไป
ครับเอาครับปีกซ้ายไม่ทันนะครับครูปรีชาไม่ทันนะ
อ้วนเอาใหม่ประกอบก่อนพี่อ้วนเอาใหม่
อ่า
อ่ะพี่เอาประกบก่อนพี่อ้วน
กกต กกตแบงคอกได้บอล เปิดไปหน้าประตูปีกขวา อินฤดี ตัดคืนได้คืนหลังไป ผู้รักษาประตู ผู้รักษา โอ้โหนิ่งนะครับผู้
กลัวมันลื่นไหมฮะ
ผู้รักษาประตูนิ่งนะฮะ <laughs> อินฤดีครับ อินฤดีได้บอลอยู่ เก็บบอล อินฤดีแบงคอก ฟาว ไม่ฟาวครับอ่า อินฤดีแบงคอกได้บอล ครับครูปรีชาครูปรีชาได้บอลอยู่มองหาเพื่อน เปิดไปปีขวาไม่ทันนะครับ
พี่อ้วนให้บอลไม่ได้เลยไม่ได้
กกตได้ลูกทุ่มนะครับ
เดินตัวหนึ่งครับเดินตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่ง
ทีมกกต ตัดออกข้างไหมครับทีมกกตนะครับ อินฤดีแบงคอก อินฤดีแบงคอก อินฤดีเก็บบอลได้ วางไปทางขวา อินฤดีปีกขวาเก็บบอลได้อยู่มองหาเพื่อน ทีมกกตตัดได้ กกต โยนมา ยาวไปครับออกไปครับ อินฤดีแบงคอก ได้ลูกทุ่ม อินฤดีแบงคอก ตัดคืนหลังไป ถ่ายไปกราบขวา อินฤดีแบงคอก ของบอลได้อยู่ อินฤดี จ่ายเสีย กกตตัดได้สวนกลับเร็ว ยิงออกข้างไป ออกข้างหลังไป อินฤดี เปิดเกมมา อินฤดีได้บอลชิงกันอยู่ อินฤดีเก็บบอล อินฤดี ออกข้างไปครับกกต โฉกไปยิงหน้าตาเฉยนะครับ <laughs> ทีม วี พี กกตนะครับ อ่า ช่วงนี้เครื่องบินรัสเซียบินผ่านนะ เราไม่สนใจครับเตะต่อไปครับอินฤดี อินฤดีหาทางเปิดให้เพื่อนอยู่นะครับ เปิดไปกราบขวา อินฤดีเปิดมาตรงกลางแทงไป ปีขวา ปีขวาโยนมาผู้รักษาประตู กกต ตัดไว้ได้นะครับ กกตตั้งเกมใหม่เปิดมาตรงกลาง เปิดไปให้เพื่อน อินฤดีผู้รักษาประตู ตัดได้นะฮะให้กองหลังไป อินฤดีตัดบอลได้อยู่ นะครับ
สินสายสปีด
โอ้โหครับคุณแบงค์ร้อยทีมนะครับ
ผู้สินสายสปีด
โอ้โห
ผมผู้สินสายสปีดครับดังอยู่ในโซเชียลช่วงนี้นะฮะ
สายส เอาคนดังเลยครับนี่เน็ตไอดอลนะฮะ นี่ <laughs> เดี๋ยวไปสิสมานก็ไปเจอคนสิงอีก <laughs> เออ อินฤดีครับได้ลูกตั้งเตะนะฮะ อินฤดีเปิดไปปีกขวา ยังครองบอลได้อยู่ครับ ให้กันหนึ่งสอง ยังครองบอลได้อยู่อินฤดี กำลังชุลมุนนะแย่งกันอยู่นะครับ กกตตัดได้ กกตเปิดมาตรงกลางให้เพื่อน ทีมกกตครองบอลได้อยู่ตรงกลาง ฟาว ครับทีมกกตได้ลูกฟรีคิกระยะสิบห้าหลานะฮะ ระยะหวังผลนะฮะ ครับ กกตนะครับ ตั้งลูกนะครับลูกฟรีคิกนะครับผม จะจ่ายหรือจะปั่นนะฮะอ่า เดี๋ยวเราตั้งหน้าตั้งตา ลุ้นนะครับลุ้น ลูกฟรีคิกนะครับ เปิดไป ไม่มีอะไรครับอ่าอินฤดีฮะเก็บบอลได้นะครับ เปิดมากราบขวา แทงบอล ไม่ถึงนะฮะ กกตตัดได้ กกตเก็บบอลได้อยู่ กกตวางยาวมา ไม่ถึงอินฤดีตัดไปคืนหลังไป อินฤดี อินฤดีเปิดบอลมาด้านซ้าย ชิงกันหนึ่งสอง ให้กันง่ายๆ อินฤดี กกตเปิดไปปีขวา ปีขวาขอมาหน้าประตู กกตได้บอลอยู่ยิง ผู้รักษาประตู อินฤดีเปิดบอลมากราบขวา อินฤดีเปิดบอลมา ลากยาวมา มองหาเพื่อน ได้อยู่ บวกกันเข้าไป อินฤดีได้ลูกทุ่มนะครับ กกตตัดได้ ลากมา กกต เปิดให้เพื่อน กกตได้บอลอยู่ ออฟไซด์ <laughs> อินฤดีได้บอลไปกราบขวา อินฤดีเปิดบอลไป กกตตัดได้อยู่ กกต กกตเปิดมาตรงกลางให้เพื่อน อินฤดีตัดได้ อินฤดีเก็บบอลตรงกลาง
พี่แบงค์หนีไปดิ
อินฤดียิง ออกหลังไป เป็นลูกตั้งเตะฮะลูกตั้งเตะของกกตนะครับ ผู้รักษาประตูเปิดไป เปิดบอลด้านซ้าย กกตลำเลียงบอลไปปีกซ้ายนะฮะ โยนมา กกตได้บอลอยู่ปีกซ้ายมองหาเพื่อน กกตได้บอลหนึ่งสอง อินฤดีตัดได้สวน อินฤดีตัดบอลมาตรงกลางให้เพื่อน วางยาวมา อินฤดี อินฤดีเปิดมา
ไปรับด้วยรับด้วยรับด้วย
อินฤดีได้บอลอยู่ เปิดมาตรงกลางยิงไกลครับ เป็นลูกตั้งเตะของกกตครับผู้รักษาประตูกกต เปิดบอลไปแบ็กซ้าย อ่า กกตได้บอลอยู่ตรงกลาง เปิดบอลมาให้เพื่อน ชิงกันอยู่หนึ่งสอง กกตได้บอลมองมาให้เพื่อน หลุดหลุดเดียวไปนะครับกกตหลุดเดียวไป กกตนำอินฤดีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นลูก ลูกคุกคิกนะครับ อ่า กกตนำไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทีมกกตนำอินฤดีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อินฤดีเขี่ยบอล อินฤดีเปิดมาข้างหน้า กกตตัดได้ กกต กกตให้เพื่อน กกตเปิดมาตรงกลางให้เพื่อน ทีมกกต ครับ quarter แรกนะครับทีมกกตครับนำอินฤดีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
คึกคักแห่งความตั้งใจที่จะพัฒนาประเทศชาติไปด้วยกันของเราทั้งสามทีมและผมเชื่อว่าไม่ใช่เพียงแค่เราทั้งสามทีมเท่านั้นที่อยากจะพัฒนาประเทศชาติ ขอเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันพัฒนาสังคมและประเทศชาติไปด้วยกันในกิจกรรมฟุตบอลที่พวกเราเล่นกันอยู่ตอนนี้ใครมีเรื่องราวที่ไหนอย่างไรมีเรื่องอะไรที่เห็นว่าที่แห่งนั้นต้องการการพัฒนาแจ้งเรามาได้นะครับเดี๋ยวทีมงานจะนำมาสื่อสารมาบอกต่อกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้ผมหนึ่งอริยพัฒน์อับสุวรรณพร้อมด้วยทีมงานผู้บริหารและนักกีฬาทุกคน ขอให้ทุกคนสบายดีมีสุขแล้วก็มีความสุขในทุกๆเรื่องตลอดไปครับ หนึ่ง สอง สามแล้วเฮพร้อมกันนะครับ หนึ่ง สอง สามแล้วเฮพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สามเฮ โอเคให้วิดีโอ ขอ love หน่อยครับขอ love หน่อยขอ love หน่อย love แล้วส่ายด้วยนะครับ love แล้วส่ายด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม love เดี๋ยวไปใส่ contact content เอา <laughs> ใส่เอฟเฟกต์เอา โอเคครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่กับบรรยากาศดีๆแบบนี้กับผมหนึ่งอริยพัฒน์อับสุวรรณครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อลูกลิ้นแตกปากเป็นแผลร้องไม่หยุดเลย
ก็ใช้ยากวาดปากสมานลิ้นของขาวละออเภสัชชนิดผง ใช่แล้วครับ ลิ้นเป็นฝ้าขาวลิ้นแตกปากเป็นแผลหรือแผลร้อนในใช้ยากวาดสมานลิ้นขาวละออเภสัชชนิดผงถูกต้องนะครับ
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ไปไหน ไปไหนอ่ะ เอาสิอ่ะไปไปด้วยอ่ะไปด้วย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  บี วัน แอล อี ดี สว่างนานไม่กลัวดับ
สนับสนุนโดยชุดกีฬามาทาดอร์ ใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์ เท่ มีสไตล์